โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูมุมของพ่อค้าเถื่อนขายลูกชิ้นปิ้งดีกว่ามา <coughs> เอาครับเลขเข้ามาครับนะเค้กใหม่ๆสดๆเพิ่ง
โอ้ยโอ้ยหิวหิวหิว
ส่งมาจากต่างประเทศนะผม
หิวหิวเว้ยกลิ่นหอม้เกินกลิ่นหอมเกิน
โอ เอ้ยกินอะไรมันหอมจังเลยอ่ะเอ้ยนี่ไงสาวๆนี่ไงสาวๆนี่ไง
เฮ้ยกลิ่นตัวเนี้ยหอมมากเลยสาวๆโดนกู
โอ้โห
โอ้
ตุ๋ย
ย
ตรงนี้มีเค้กครับตรงนี้ครับเค้กครับหิวกันหรือเปล่าครับ
โอ้ยอ๋อหิวมากเลยครับอุ้ยสาวๆนี่ไงสาวๆหิวสาวๆจังเล
เอ้ยหิวข้าวมันไก่อ่ะ ว้า
โอ้โห
วว้าวว้า
ย
เหี้ย
ว
อ๋อหยอกครับหยอก
เค้ก อ๋อโอเคหยอกพ่อค้าหยอกเองบางทีพวกเองก็หยอกพ่อค้าแรงเกินหรือเปล่า
โอ้โห โอ้ยมาจาก feel จริงล้วนๆครับ
ตอนนี้นะครับผม
โอ้โห
ไม่ใช่
โอ้โห ก็คือวันนี้มีเค้กครับผมเค้กนี่คือเอามาจากลุงบ๊วยครับผมลุงบ๊วยนะ
ลุงบ๊วย
ใช่ลุงผมต่างประเทศเลยอันนี้คือโหของดีของดีอันนี้ของดีจริง
โอ้ มันเป็นเค้กอะไรอ่ะ
ประเทศอะไรอ่ะประเทศอะไรอ่ะจากประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศเยอรมันครับผมเยอรมัน
โอ้เยอรมัน
อยากเยอรมันไหม
เยอะเยอะเยอะรู้จักรู้จักครับ
โห
ครับผมนะ
มันหน้าอะไรเนี่ยเค้กมันคือหน้าอะไรอะครับ
หน้าเธอครับผม
โอ้โหน่ากินสัตว์ด้วย
คือปกติชอบหน้าเธอใช่ไหมนี่ก็คือเค้กห่น้า
ใช
ครับผม
เธอครับผมเป็นไง
โอ้โหเธอคนไหน เอ้ย
หลายคนซะด้วยซะสิ
อ๋อ อ๋อโอเค
ตรงเนี้ย ครับอันนี้มีเงินมีทองหรือเปล่าครับเนี่ยมายืนหน้าร้านผมเนี่ย
อืม โอ้ยผมรวยมากผมรวยมากแค่นั้นแน่
คือก็ไม่มีเงินมีทองก็เชิญออกนะครับเพราะว่ามัน
นี่ครับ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 
โอ้
เย
นี่เฟกเฟ
็
เอ
กหน่อยเฟกหน่อย
เย็เย็
เย็
S S S
ด
ครับมีอาหารอย่างอื่นอยู่นะครับมีเมลอนมีซุป
S
อ๋อ
มีแอปเปิลมีสาหร่ายนะครับมีเยอะครับ
อ๋อหยุดผม
น้ำเอาน้ำผมไม่ชิมน้ำสักหน่อยแล้วกันอะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำผึ้งครับผมอะเสียงคุณน่าจะปวดคอหน่อยนะผมก็เอาไปกินกัน 2-3 ชิ้นนะ
อ๋อเรียกว่าน้ำโอ้ โอ้ย
เดี๋ยวลองกินเผื่อเสียงหล่อขึ้น
ลองดูครับคือกินแล้วเสียงมันจะหล่อขึ้นนะกินได้ป่ะเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยครับ
โอ้โห โอ้โหกินแล้วการ boxing ว่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็น่าจะขายอกขายดีนะเนี่ยขายดีนะ
อืม
ขายดิบขายดีเลยเนี่ย
มีรหัสบ้างครับฮัลโหลครับ
โอ้ยน่า
ว่าไงครับก็มีครับ
มี
อยากกินสาหร่ายเหรอครับ
ไก่ สาหร่ายครับได้ครับสาหร่ายเอากี่ชิ้นดีครับสาหร่าย
ใช่แล้วครับ เอาสัก32ชิ้นนะครับ
สาหร่ายแบ่งกันคนละครึ่งเลยใช่ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับใช่ครับ
ครับผม
32เพชรครับผม
โอ้ชิวๆนี่นะครับ
ไม่เชื่อมาก โอ้โหนี่คือไงครับโอ้โห32เพชรครับ
โอ้โหแถมด้วย
ติปครับติปผมติปครับ
โอเคครับก็เอาไปครับ
ทิปครับโอเคครับ
คนละชิ้นก็พอนะครับ
เอ้ยบิดมันบิดมันบิด
เกียนอ๋อไม่ใช่ ไม่ครับคือผมกำลังบอกว่าคือเดี๋ยวให้ทีละชิ้นจะได้แบบว่ากินนานๆไง
อ๋อโอ้ อ๋อ อ๋อโอเคครับผู้พ่อค้า
ครับมีอะไรอีกไหมครับอยากกินอะไรอีกไหมอยากกินอะไร
เออ
มีอยากกินอะไรไหมอ่ะ
อีกปะ
KFC ได้ไหมครับ KFC ได้ไหมครับ
มี KFC ไหมครับ
KFC มีได้ไก่ย่างครับโทษทีนะ
อ๋อ
ร้านเราพอดีมันจะทางแนวอีสานนิดนึงครับเพราะว่าแบบผลิตภัณฑ์ของเรานะครับได้จากส่งตรงจากอีสานเลยครับผมของอย่างนี้อร่อยมากครับไก่ย่าง
เอ้ยเราอิ่มแล้วอ่ะเพื่อนเราอิ่มแล้วอ่ะเราได้ของมาเต็มเลยอ่ะ
อีสานนะครับผม
เออ
ของเค้กอะไรเต็มหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เอาทำไมครับคุณโอ้โหมึง แจ้งความไหมเฮีย